บันไดเลื่อนก็ไม่เลื่อนนะครับ สั้นจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ วันนี้เราจะมา
เราจะมานี่หลายคนแบบว่าตามหาร้านซ่อมกล้อง
เออร้านซ่อมกล้องนะครับ
อยากรู้ว่าร้านอยู่ไหนแบบซ่อมแพงไหมรับซ่อมอะไรบ้างคือเรารวมไว้ให้หมด
อ่า รวมไว้ให้หมดเลยทีหลังใครถามก็เอาลิงก์เนี้ยโยนไปเลยนะครับ จบๆไปเลย ราคาเท่าไหร่ทำอันนี้เท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ที่เมกาวังบุรพานะครับ ไม่ใช่บางนานะ มาให้ถูกนะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับร้านซ่อมกล้องนะครับ ต่างๆว่ามีร้านไหนบ้าง เรามาดูร้านนี้นะครับ Viewfinder ครับขอพี่แนะนำตัวครับ
ร้าน Viewfinder ครับ ชื่อป้อมครับ
ครับผมอ่าปกติรับซ่อมกล้องแบบไหนครับ
SLR Twin Lens หกคูณเจ็ดทุกอย่างครับ <laughs> มาได้หมด
มีทุกอย่าง คอมแพคได้หมด
Compact ที แอล อาร์ ก็ได้หมดครับ
ถ้าเกิดแบบเริ่มต้นราคาเริ่มต้นในการซ่อมอย่างแบบบุฟองน้ำอะไรอย่างนี้ ล้างเลนส์ประมาณเท่าไหร่ครับ
บุฟองน้ำที่ร้านเริ่มที่ หนึ่งร้อย บาท
อือฮึ
ถ้าไม่เยอะมากแค่บุกันรั่วด้านข้าง ล้างเลนส์ที่ร้านเฉลี่ยเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท แล้วแต่ความยากง่าย ระยะเวลาถ้าว่างก็รอได้
อืมอืม
ถ้าอาการไม่หนักอ่า
อืม
ซี แอล เอ
อ่า ซี แอล เอ ครับ
ซี แอล เอ พวกอ่า rangefinder
อ่า rangefinder
บางอย่างไม่ยากก็รอได้ เฉลี่ยราคาเริ่มต้นหนึ่งพัน
ราคาประมาณ
บาทขึ้นไป แล้วแต่ความยากง่าย ระยะเวลาในการซ่อม
ระยะเวลาในการซ่อมก็ประมาณ
เฉลี่ยเฉลี่ยหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์
หนึ่งถึงสองอาทิตย์
ถ้าไม่ยากมาก
ไม่ยาก
ถ้าอะไรไม่หัก ไม่ต้องหาอะไรเยอะ
พวก พวกกลไกอาจจะง่าย
ใช่กลไกจะง่าย ถ้ากล้องคอมแพคก็
อ่า
<laughs> ต้องยากนิดนึง
<laughs> ยาก อ่า ทีนี้วันเวลาเปิดปิดครับ
อ่าเปิดทุกวันครับ สิบโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นครับอ่า
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ผม
อ่า เดี๋ยวเรามาดูร้านต่อไปกันนะครับ ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านเจรอนโฟโต้ครับผม
ครับแล้วพี่ชื่ออะไร
ชื่อเจรอนเลยครับ
เจรอนเลยใช่ไหมเจรอน ส่วนใหญ่กล้องส่วนใหญ่ที่มาซ่อมเนี่ยเป็นกล้องอะไรครับ
ส่วนใหญ่มาซ่อมกันเป็นพวกอ่า rangefinder
อืม
หรือไม่ก็เป็นพวกอ่า SLR
แล้วราคาเริ่มต้นในการซ่อมประเภทสมมุติว่าล้างเลนส์อะไรประมาณเนี้ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าล้างเลนส์นะครับก็อย่างเลนส์ normal ธรรมดาพวกนั้นก็ประมาณ แปดร้อย
อืม
ถ้าล้างเป็นบางส่วนล้างใบเบสล้างอะไรพวกนี้หมดเบ็ดเสร็จก็อยู่พันขึ้น
ซ่อมบุบุ
บุฟองน้ำ
อืม
อ่า ล้างเครื่องอะไรหมดเลยเพราะนั้นก็พันพันห้า
อ่าอันนี้
พันห้าอยู่ที่
ซี แอลเอ เลย
ใช่ครับผมขึ้นอยู่กับสภาพของกล้องหรือว่ากล้องรุ่นไหนที่มันยากหรือง่ายขึ้น
อืม ระยะเวลาโดยโดยประมาณโดยประมาณ
ทีนี้ทีนี้อ่า โอเคถ้าต่อตัวเนาะต่อตัวถ้านับเป็นเป็นการซ่อมใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง
อืม
แต่ว่าก็ตามคิวกันไปนะครับตาม
อ่าคิวตอนนี้ประมาณ
โอ้โหตอนนี้ก็ข้ามเดือน <laughs> ข้ามเดือนข้ามปีกันได้ครับผม
เออประมาณเดือนอ่ะ
อ่าประมาณเดือนหนึ่งครับผม
ประมาณเดือนอย่างเร็วคือเดือน
อย่างเร็วอย่างเร็วคือก็หนึ่งอาทิตย์
เวลาเปิดปิดร้านครับ
เปิดปิดร้านก็สิบโมงเช้าปิดก็หกโมงเย็น
ครับ ครับผมทุกวัน
ครับผม ทุกวัน
ขอบคุณมากนะครับ
To stay, it's hard, harder than ever.
ร้านไหนอีกร้านตรงนู้น
I wanna call Mercy and can't. I need some bummer smoking a stamp. So I lay low, sit and watch
ชื่ออะไรครับชื่อร้านชื่ออะไรชื่อ
ชื่อ Red Wine Focus ครับ
ครับอ่าชื่ออะไรครับช่างชื่ออะไรครับ
ชื่อโยครับ
อ่าช่างโยช่างโยนะครับคำถามแรกคือกล้องส่วนใหญ่ที่มาซ่อมเป็นกล้องอะไรครับ
ก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นกล้องตลาดทั่วไปนะครับที่ที่เอามาซ่อม
อ่ากล้องกลไก อาร์เอฟ
อ่ากลไกครับผมไอ
เอ่อ เอส SLR นู่นนั่นนี่เนาะ
เอส ครับผม
แล้วก็ราคาเริ่มต้นครับที่จะจะซ่อมเช่นบุฟองน้ำล้างเลนส์อะไร
สามร้อยบาทล้างเลนส์ก็เริ่มต้นที่แปดร้อยบาท
อ่าแล้วก็ถ้าเกิด ซี แอล เอ เลย
คิว เอ ก็เริ่มต้นที่พันห้าถึงสามพันห้าก็แล้วแต่กล้องครับ
อืม แล้วแต่กล้องยากง่ายยังไงสมมติว่า rangefinder ง่ายๆหน่อยก็พันห้าอะไรประมาณนี้ ระยะเวลาตอนนี้คิวเป็นยังไง
คิวก็ประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
สองสามอาทิตย์
อ่าครับ
นะครับคิวมาสองสามอาทิตย์ตอนนี้วันเวลาเปิดปิด
ก็เปิดสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
อ่าครับก็แวะกันมาได้นะครับขอบคุณมากครับโย อ่าครับ ก็ผ่านไปแล้วร้านช่างโยนี่สมัยก่อนก็ซ่อมบ่อยครับซ่อมบ่อยใครที่มีกล้องแบบไม่ลึกลับซับซ้อนมากนะครับก็มาให้ช่างโยทำได้
Make money on the streets of L A, but just getting by is too big to.
รายการ เอ็ม ตรงนี้นิดนึง ครับอ่าแนะนำหน่อยครับชื่อร้านแล้วก็ชื่อช่าง
ผมช่างโอครับ
ช่างโอร้านอะไรครับชื่อร้าน
ร้าน ร้านช่างโอ Camera Service ครับ
แล้วก็อยากรู้ว่ากล้องส่วนใหญ่ที่มาซ่อมที่นี่เป็นกล้องอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นกล้องฟิล์มค่อนข้างเยอะ
เออก็
กล้องฟิล์มก็
พวกกลไกหรืออะไร
กลไก mechanic
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พวกเลนส์
ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอย่างแบบง่ายซ่อมแบบง่ายๆอย่างเช่นแบบบุฟองน้ำหรือแบบล้างเลนส์ประมาณเท่าไหร่
บุฟองน้ำก็
อ่า
ล้างเลนส์ถ้าเป็นเลนส์ normal ก็ประมาณ
อ่า ประมาณราคาประมาณพันต้นๆแล้วถ้า
พันนี้ พันต้นๆ ครับ
ซี แอล เอ อะครับ
ทั้งทั้งตัว
อ่า ทั้งตัวเลย
พวกถ้ามันมีชัตเตอร์เสียอะไรพวกนี้
เอ
ก็เป็นพวก
อ
เอ็ม ทู ก็ประมาณ
อ่า
สองพัน สองพันห้า ประมาณนี้ครับ
สองพันสองพันห้าว่าไป
ใช่ครับนั่น
ระยะเวลาที่ซ่อมครับตอนนี้
คิวค่อนข้างเยอะอยู่ครับแต่ถ้าตัวไหนด่วนหรือว่าถ้าไม่ติดเลยก็ถ้านัด
เออ อ่า
นัดมาก่อนได้
อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดง่ายก็เร็วหน่อย ก็ขึ้นอยู่กับสภาพกล้องด้วย ตอนนี้เวลาเปิดปิดเป็นยังไงครับ
ประมาณสักสิบเอ็ดโมงประมาณ
เอ็ดโมงปิดประมาณ
ปิดก็ปิดประมาณทุ่มนะครับส่วนมากก็จะปิดกันหกโมงเอาละ
ทุ่ม <laughs> เปิดทุกวันเลยใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน ชื่อร้านกับชื่อช่างครับตอนนี้
อ๋อผมช่างเดนะเออ
ครับชื่อร้านสามช่าง
ที่ร้านสามช่างครับผม
ครับผมปกติเนี่ยกล้องส่วนใหญ่ที่มาซ่อมเป็นกล้องอะไรครับ
อ๋อมีหมดทั้งฟิล์มทั้งดิจิตอล
ฟิล์มนี่มีเน้นๆเลยที่แบบเยอะๆนี่คืออะไรครับ
อ๋อจะเจอ ที สอง มินิลักที
อ๋อ
วี เอส
อ่ะ
อ่า
พวกคอมแพคทั้งหลายนี่มาทางนี้เลย
ได้ ชอบได้หมดแหละ
ยังได้หมดได้หมดทุกอย่างราคาเริ่มต้นสมมติว่าง่ายๆครับอย่างแบบบุฟองน้ำล้างเลนส์อะไรอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่
ได้หมด ก็ต้องตรวจสภาพก่อน
อ่าอ่า
อ่ามันแต่ราคาไม่เท่ากันจากจากที่นี่ต้องทำหมดดีทั้งตัว
อ๋อ อืมอืมอืม ซี แอล เอ อะครับ
คือแล้วแต่แล้วแต่ไม่ต้องห่วงเอามาเช็คก่อนไม่ได้คิดตังค์
เหมือนกัน อ่า อืมอืม ทีนี้คิวตอนนี้เป็นไงบ้างครับใช้เวลา
โอ้
ยาว
ยาวมากๆครับ
ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ดีถ้า
อย่าอย่าประมาณนะครับอันไหนสะดวกก็มาเหอะทำได้เราจะทำให้
คือถ้าเกิดแบบว่ามาแล้วแบบดูไม่ยากก็ทำได้เลยหรือเดือนเดือนนึง
อ่าแล้วแต่บางครั้งไม่มีอะไรก็รอหน่อย
เพราะว่ากล้องคอมแพคเนี่ยมันต้องรออะไรนะ
มันไม่มีแล้ว
มันไม่มี
มันไม่มีแล้วไม่ว่าบางทีต้องหาเนื้อคู่ให้
เออ เออ
ถ้าหาเจอก็โอเคถ้าหาไม่เจอก็ช่วยไม่ได้
อืมก็อันนี้เวลาเปิดปิด
นะมาหลังเที่ยงปิดอ่ามามาปิดประมาณหกโมงครึ่ง
มาหลังเที่ยง เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวัน
อ่าทุกวัน
อ่าบางบางวันอาทิตย์บางวันอาจจะปิดนะ <laughs> ถ้าติดธุระ
อ๋อโอเค อ่าวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็ระวังหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ประเด็นคือกล้องคอมแพคเนี่ยมันหาคนซ่อมยากเพราะฉะนั้นก็จะมีช่างเดย์นี่แหละที่ซ่อมได้
แปลว่าเก่ง
อ่า
เขาบอกเขาอยู่มาหลายปี
สามสิบสี่สิบปี
<laughs> ซ่อมแต่กล้องเนี่ยเหรอ
เออเดี๋ยวซ่อมรถเหรอ ชื่อร้านชื่ออะไรครับโฟกัส
ร้านเอ ไอ Focus ครับ
ครับช่างชื่อ
เออ ชื่อช่างตุ๋ยครับ
อ่านี่ช่างตุ๋ยในตำนานนะครับร้านนี้ปกติแล้วซ่อมกล้องแบบไหนเยอะสุดครับ
ส่วนใหญ่เป็น mechanic ครับ
ครับ
หนึ่งสามห้าหนึ่งสองศูนย์แล้ว large format อะไรพวกเนี้ยครับ
ที่นี่จะแบบว่าเน้น ที แอล อาร์ กับไลกานะโดยเฉพาะนะต้องช่างตุ๋ยเลยราคาเริ่มต้นครับซ่อมง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะประมาณเนี้ยหนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันบาทอยู่ใน
อ่า อืม
rate นี้
ซี แอล เอ ครับประมาณ
อ่าก็ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้น อ่าระยะเวลานะครับ
ช่วงนี้ก็เป็นเดือนเดือนนะฮะ
<laughs> ช่างตุ๋ยนี่นานอยู่แล้วครับเป็นเดือนครับคิวยาวมากเวลาเปิดปิดครับ
สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับทุกวัน
อ่า ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเราก็ มีอีกร้านนึงครับที่อันนี้ เราซ่อมบ่อยเพราะว่า เรา เอาไลกาตัวเองไปซ่อมนะครับก็คือร้าน เอ วี Camera ซึ่งหลายๆคนก็ต้องรู้จักอยู่แล้วแหละขายกล้องด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะแวะ ไปดูที่ร้าน เอ วี กัน ตอนนี้เราก็อยู่ โรบินสันบางรักแล้วนะครับร้าน เอ วี เนี่ยเขาก็จะอยู่ ติดกับโรบินสันนะครับถ้าหาที่จอดไม่ได้ก็คือมาจอดโรบินสันนี่แหละง่ายสุดครับ หอมไก่ หิวแหละหิวแหละ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรายการเหรอครับ
นี่ครับขอมาถ่ายแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคชื่ออะไรนะครับ
พี่โอ๊ตครับผม
เอ วี Camera นะครับวันนี้อยากจะมาถามเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมนิดนึง ว่าปกติแล้วเนี่ยที่นี่ซ่อมกล้องอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่หลักๆก็เป็นพวกไลกาฟิล์มนะ
อืมอืม
แต่ว่าก็คือถ้าเป็นพวกกล้อง manual
อืม
ก็ซ่อมได้ครับส่วนใหญ่
ก็ซ่อมได้นะครับราคาเริ่มต้นในการซ่อมเนี่ยเท่าไหร่
เพราะว่าถ้ามีการรื้อนะฮะ
อ่า
ถ้าซ่อมได้เริ่มต้นประมาณ สองพันห้าร้อย
อืมอืม
ครับผม
ซี แอล เอ เท่าไหร่ครับ ซี แอล เอ ไลกาเนี่ย
ซี แอล เอ ไลกาก็คือตั้งแต่ สองพันห้าร้อย จนถึงประมาณ ว่าถ้าเกิดมีมีปัญหาเรื่องชัตเตอร์ด้วยเนี่ยถ้าต้องเปลี่ยนม่านก็อยู่ประมาณ หกพัน
อืมแต่ถ้าเกิดเริ่มแบบไม่มีไม่มีปัญหาอะไร ซี แอล เอเดียว
อ่าซีแอล เอ ก็ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย
ประมาณนี้แล้วแต่
ครับผม
ระยะเวลาในการซ่อมครับ
ระยะเวลานะครับตอนนี้ต้องบอกว่าคิวค่อนข้างยาวนะครับคือตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ย
อ่าเก็บกดมา
ลูกค้าใช่ก็คือพอไม่ได้ถ่ายรูปก็คือส่งกล้องมา ซี แอล เอ มาซ่อม
เออ
ตอนนี้คร่าวๆก็อยู่ประมาณ สามสิบ วันถึง สี่สิบ วัน
อ๋อก็ประมาณเดือนนะครับเวลาเปิดปิดครับของร้าน
ครับเวลาปิดก็เอ่อเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดหนึ่งทุ่ม
อ่า
ครับผม
โอเคครับแค่นี้นะครับ <laughs> มาอย่างรวดเร็วขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เราก็แนะนำร้านไปหมดแล้วนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าหมดแรงแล้ว <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนี่แค่เจ็ดร้านแล้วนะครับพอดีเติ้ลก็มีคำถามอะไรไหมคำถามมีไหม
ไม่คือแบบว่าเติ้ลอ่ะไม่รู้เรื่องไงไม่ได้แบบเล่นกล้องบ่อยอ่ะเลยสงสัยว่าแบบคือแบบ basic เลยนะจะรู้ได้ไงว่าอาการแบบไหนแบบควรไปหาช่างอ่ะ
อาการหลักๆนะของกล้องที่เจอบ่อยๆเลยนะครับก็คือหนึ่ง แสงรั่วเวลาถ่ายออกมา
อันนี้ถามงงๆแสงรั่วมันก็เกิดได้กับไอ้กล้องทุกประเภทเลยใช่ไหม
ใช่แสงรั่วเกิดได้กับกล้องทุกประเภทเพราะว่า มันมันเป็นฟิล์มไงแสงเข้าไปที่ฟิล์มมันก็จะแบบรั่วรั่วมากรั่วน้อยก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นอาการ basic ที่ต้องซ่อมแน่ๆ
เคยเห็นคลิปพี่ซันสอนซ่อมแสงรั่วเองคือหมายความว่าเราก็ซ่อมเองได้เหรอ
ใช่จริงๆแล้วก็คือซ่อมเองได้ปุปะไปแต่ว่ามันจะมีอีกอาการหนึ่งที่คล้ายๆแสงรั่วแบบนี้แต่ว่าเราซ่อมเองไม่ได้ก็คือแสงรั่วที่เลนส์เออคือถ้าเกิดเราลองทำเองตามคลิปนะนี่คลิปที่มีอยู่ แล้วมันไม่หายเนี่ยเราก็ต้องส่งช่างนะครับเพราะว่าตัวเลนส์เองอ่ะอาจจะรั่วเป็นไปได้เหมือนกันอาการอื่นใช่ปะมีอาการอื่น
ใช่แบบอาการแบบไหนควรไปหาช่างบ้าง
เอ่อ อาการที่แบบ basic อีกอันหนึ่งก็คือเลนส์ตัวเลนส์อ่ะเป็นฝ้าคือแบบถ่ายไปแล้วแบบแม่งเหมือน soft แบบเป็นหนังโรแมนติกเลยนะ <laughs> แต่อย่างเงี้ยก็จะบอกเลยว่าถ้าเลนส์เป็นฝ้าเนี่ยไม่ต้องส่งช่างนะให้โยนทิ้งไปเลย <laughs> ใช่คือฝ้าเนี่ยเป็นอาการเดียวที่ซ่อมไม่ได้นะครับก็คือทิ้งลูกเดียวแต่ถ้าเกิดเลนส์สกปรกเลนส์เป็นราเนี่ย
ฝ้ากับราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนนะเหมือนฝ้ากับสิวอ่ะกระจกฝ้า
คือแก้ไม่ได้เลยเหรอ
แก้ไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดราเนี่ยก็ล้างได้หรือว่าหมุนแล้วไม่คล่องตัวหมุนโฟกัสแล้วไม่ไม่ค่อยไปฝืดๆอะไรพวกนี้ก็คือต้องส่งช่าง
คือกล้องแบบไหนแบบว่าซ่อมง่ายสุดซ่อมยากสุดอะ
อ๋อ โอเค
แบบประเภทไหนอะ
อ่าอันนี้ตอบได้ง่ายมากก็คือกล้องที่ซ่อมง่ายที่สุดก็คือกล้องกลไกนะครับอะไรที่มันไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยพวกนี้ซ่อมง่าย
อ๋อ
เอ่อ manual ซ่อมยากที่สุดก็คืออะไรที่แม่งใช้ไฟเยอะๆ <laughs> เช่นกล้องคอมแพคเป็นต้นพวกเนี้ย ปัญหาเยอะเพราะว่ามันคืออิเล็กทรอนิกส์และเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เก่าแล้วเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่หลายๆอย่างมันจะเหมือนสายไฟเก่าอ่ะ มันก็อาจจะละลายหรือขาดง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วประเด็นคือมันไม่มีอะไรแล้วนะครับเหมือนซื้อรถเก่าแล้วต้องไปหาอะไหล่เซียงกงอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือที่เขาบอกซ่อมเป็นปีก็คือพวกนี้แหละ
ต้องอ่าครับก็จบไปแล้วสำหรับการแนะนำร้านซ่อมกล้องต่างๆนะครับต่อไปนี้ถ้าใครถามเรื่องซ่อมกล้องนะครับเอาคลิปนี้โยนไปได้เลยตอบคำถามได้หมดนะครับราคาเท่าไหร่ที่ไหนอยู่ยังไงติดต่อยังไงมีหมดนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
You better run away.